เฮ้ยเหี้ยแม่งโดดกันเยอะจัด
เดี๋ยวกูไปลงข้างล่างฝั่งนู้นดีกว่านะ
เหลือสิบกว่าคนเองไอ้เหี้ย
มีคนเหรอตีหนึ่งเหรอ
เห็น
แม็ก
ใช่
ตัวตัวหนึ่งอะตอนเนี้ยผมดูแบบ
มันขึ้นมาหรือเปล่า
เออขึ้นมาขึ้นมา
กี่ตัวทั้งหมดอ่ะ
ตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งตอนเนี้ย
ปุ๊กดิไปดิเดี๋ยวแรก
ไปไป
เนี่ยอยู่
ให้พวกมันก่อน
งั้นเล่นเล่นหมดเลยงั้นอ่ะไปเล่นสี่คนเลยไป
ตู้ชุบอยู่ตู้ชุบ มาเลยมาเลยอยู่ตู้ชุบ
ไปอยู่ตรงตู้ชุบเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ผมรออยู่ เฮ้ยเหมือนได้ยินแป๊บนึงนะขอฟังเสียง
อยู่ตรงตู้พี่เนี่ยมันขึ้นขวามือเนี่ย
สองตัวละ ไอ้ตู้สูงมีตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวจะดาว ตัวจุดอะตัวจุดอะ
จอดเลยจอดดิ
เจ็บมากครับโหล
ดาวนะ
ดาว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 
สวย
ไหนอีกตัว
ไอ้สูงสูงก็มีนะพี่สูงสูงอะไอ้สามชั้นอะ
ออกขวาไปดิเดี๋ยวกูออกขวาให้
เออ
ดวงสามชั้นไหนวะ
เนี่ยข้างหลังนี่ไงพี่
สูงสุดไง
ดาวปะ
บนหัวผมเนี่ย ไม่ไม่ยังยัง ไม่รู้ถอยไปยังนะมา
ตอนนี้ดิอ้อมซ้ายไปดิ
ไหน
เจอว่าพี่นี่ไง
เนี่ยเนี่ยมันเนียนอยู่ รอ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 
เอาดิพี่ ตัวเดียวเนี่ย
โอ้โหเหี้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
เจ็บสองเม็ด
รอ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 ชุบดิ
สุดท้าย
ชุบให้ชุบให้ชุบ
กูชุบแล้วกูชุบแล้ว
ดูเพื่อนด้วย ดูเพื่อนมา
ชุบเลยชุบเลย
มาระเบิดก่อนพี่ปุ๊ก
น่าจะตีแท่นนะ
ดาวโอ้โหเจ็บ
เจาะเจาะไปเจาะ
ตัวล่างอ่ะเจาะเจาะ
สองเลย
ไปเจาะไป
อยู่เจาะอยู่เจาะอยู่
แม็กจะไปอย่างนี้ดิแม็กเนาะค่อยๆดันไป
นี่อยู่หน้าผมดิ
แม็กอยู่ไว้พี่นะเดี๋ยวพี่ปาระเบิดให้แม็ก
เจ็บ
มันจะลงมันโดนห้าสิบดาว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 ตัวล่างดาว
เฮ้ยมันโดนโดนดาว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 
ดันขึ้นไปดิดันขึ้นไปดิดัน
เอาตัวบนเนี่ยเอาตัวบน
ตัวไหนดาว
ขึ้นไปดิ
เนี่ยดันตัวบนตัวจุด
ตัวบนนะพี่
ตัวล่างดาวแล้ว
ดาวจุดขวาดาว
ตัวบนถอยตัวบนถอยตัวบนถอยโหล
ไล่มันไล่มัน
ตามพี่แม็ก
น่าอยู่หน้าเนินป่ะพี่
กำลัง
ดาว
เข้า
ไปนะเว้ย
ดาว
หัวเข้าหัวสวย
สวยสวย ดูในเมืองดิ
ในเมืองยังไม่เห็นใครนะ หันหันดูหน่อยดิหันดูหน่อยดิเก็บของก่อน
ดูอยู่ดูอยู่
ไม่เห็น เออไม่เห็น
แม่งไม่เห็นกูไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี้ย โชคดีไปไอ้สัตว์
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
เสียงเป็นที่อะไรขยันดีเลย
พี่ว่ามาดูบนเขาของผมหน่อย
มาเอามาเอาระเบิดดิมีสี่ลูก
เก็บไว้นะดูหน้าเมืองให้อยู่ เสียงเป็นไรวะกูเล่น
ดูข้างบนไม่เห็น
ดันขึ้นไปเลยแม็ก
อยู่ดีๆแม่งดีเลย
ยังไม่เห็นนะ
เฮ้ยวงจบบ้านเราชัวร์ไอ้เหี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กูเล่นไหนให้กูเล่นบนเขาป้าโม่
ก็คุมไม่ดีอ่ะ เล่นบนเขามือสไนอ่ะ
ไปดิไปดิ
ไม่ดิไม่ดิ
ชุบเลยข้างให้
ผมไปเล่นข้างล่างแล้ว
มาเอาระเบิดมาเอาระเบิด
โอเคดูระเบิด
จบหน้าบ้านกูนี่แหละไอ้เหี้ยดูดิว่ามันจะ
เหรียญกับตัวกูอัน
มีระเบิดกี่ลูกปุ๊ก
ได้แชมป์หรือเปล่า ถ้าพี่ปุ๊กมีระเบิดแบบเกินสี่ลูกขึ้นมึงเก็บไว้ในตัวลูกหนึ่งก็ได้นะเว้ย ไว้ปานะเล่น
แล้ว มาร์กอยู่อะ
ไหนวะระเบิดโอเคโอเคเดี๋ยวแลกของกันไป
โอ้โหเกาะหนึ่งไอ้เหี้ย
เอาไหมล่ะเกาะเอ้ยเอาไม่เกาะ แลกให้อยู่ในกล่องเนี่ยมามามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมีชิปอันหนึ่งอะพี่
เดี๋ยวอัพเอา
เป็นไรได้ไงยังไม่ต้องเอาแล้ว
เดี๋ยวอัพเอาเกาะสองได้
ไอ้เหี้ยบนเขานี่มีตัวเฉยเลย
มีใช่ปะ
ใช่เหรอ
เพื่อน
ตายตายเลยมันนั่งเอออะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
Kill.
มันเนียนอยู่เปล่าเพื่อนมันนะ
ไม่รู้มันตายเลย มันนั่งสะลึมสะลืออะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้เฮียหลอนจัด
เปิดกูซื้อโดรนมาหนึ่งแล้วกันเหลือสามร้อย
เลขไอ้ดรอปนะ
เรียกเลยเรียกเลย
มีอ่ะไม่ต้องเปิดก็ได้กูเห็นแล้วกูดูได้ตรงกูดูได้กูดูได้มันใส่กันว่ะตั้งไอ้วอลอ่ะมันใส่กันเลย
อย่าให้มันดีดมาก็พอ
ไอ้ขวานั้นชุบกันอ่ะ
อืมมันโดดไม่ได้มันโดดไม่ได้ถ้ากูยังไม่ตายมันโดดไม่ได้กู
บ้านแฮมชุบกัน
นี่มันกดโคโน่ยิงกันอยู่อ่ะกูยิงมันไม่ได้ไปดูดิ
เห็นอะไรเปล่าน้องแม็ก
ไม่เห็นเลยพี่มีแต่คนชุบกันขวามือตรงนู้น
ดาวสอง
เฮ้ย
ดาวหนึ่ง
Triple kill.
อุ้ยโอ้โห
นี่ไง
มันสวนเม็ดเดียวเลยวูดเพคเกอร์
เดี๋ยวกูชุบให้
ชุบหน่อยนะเออ
ชุบชุบไหนวะ
ต้องชุบ
ชุบตู้ไงชุบตู้ชุบตู้
ชุบแบบไหนวะ เออ
กูวิ่งไปชุบไม่ได้ใช่ไหม
แม็กมีเหรียญปะ
ไม่มีผม
มีรถปะล่ะมีรถขับมาชุบได้นะเว้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยยิงมีโอ้มันกำลังจะโดดเครื่องโดดมันกำลังจะโดดเครื่องโดดมันโดนสี่หลังยิงมามาดักเลยมาดักเครื่องโดดเลยมาดักตรงเครื่องโดดเลยมันกำลังจะโดดมันโดนยิงด้วย
โอเค
เออเป็น
ไอ้ใต้วอมาดิโมใต้วอมาดิโมใต้วอมาดิได้เนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ยิงเออตั้งตั้งตั้งสวยมันกำลังจะ
เออเอาไป
มันจะขึ้นแล้วเหรอ
โดดนะพี่มันกำลังจะโดดนะมันขึ้นแล้วขึ้นเครื่องโดดแล้วขึ้นเครื่องโดดแล้วดาวหนึ่งโม
โดดไปสี่หลังแล้วเหรอ ตายกูได้คิว
สวยโม
แม็กไปดูไว้กลับไปดูไว้แม็กพอละ
ไม่มาครับ
ไอ้วอลกูเหลือสองมึงมีเท่าไหร่
ไอ้วอลกูมีสามไปก่อนเลยไปก่อนเลยกลับได้ตอนนี้ไม่มีใครยิงเราเดี๋ยวกูไปทิ้งให้ถึงบ้านก่อน
ทีหลังแม่งบวกกันอยู่ว่ะแม่งอยากไปนัวว่ะ
มันโดดเข้าเมื่อกี้ไง แม็กดูตู้ไว้เลยดูตู้ไว้แม็กดูตู้ไว้โมโมมาเอาไอ้วอลก่อนโม
ขวาสะพานมีนะ
เฮียชุบได้เฉยมันไม่ซ้ำกูขวาสะพานมีแล้วใช่ปะ
เออ
อืม
พวกดูดียิงได้ปะ
ไอ้มันยิงกันเหรอวะนายแม็ก
ไม่ได้ว่ะ
ดูฟ้าด้วยนะเว้ยเผื่อมีตัวชุบกันอ่ะ
ใช่ใช่เออเพิ่งเห็น ไม่ยิงกันนะพี่ไอ้ตรงขวาไม่เปิดคอนโดกันเต็มเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไปยิงมันดีหน้าเมืองเรายิงได้เนี่ย
โอ้
หามุมแบบ
เห็นปะเห็นปะมันเขียวมันเขียวมันเขียววิ่งโง่เลย
บ้านสี่หลัง
เหี้ยอะไรวะ
สะพานโอ้โหเหี้ย
วงกดเรามาดิ
มันอยู่ไอ้ตรงน้ำอ่ะพี่ริมน้ำ
ไอ้พวกมึงยิงทางนู้นไปนะกูดูซ้ายไอ้นี่อยู่
ตายดูไว้เลยไอ้เหี้ยยังไงก็มีคนมาอยู่แล้ว
ดูอยู่ดูอยู่
มันจะต้องมาใต้สะพานอ่ะมึงดูไว้แล้วแยกกันเล่นสองสองอ่ะพี่ปุ๊กไก่โม่ดูไว้นะ
<coughs> โอ้ยเอ้ยว่ามันจะดันมาแล้วเห็นปะ
อุ้ยใต้สะพานเจ็บมากแม็กตัวหนึ่ง
กำแพง
มัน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 เป็นชุดตู้ม่วงนะพี่ตัวหนึ่ง
ยังเจ็บ
มี
เหรอรออยู่วะเฮ้ยมีคนรออยู่บนหัว
ใช่ เอ้ยดาวดาวดาวตรงตู้ม่วงดาว
มีอีกมีอีก
รออยู่ตัวหนึ่งรออยู่โดนหกสิบดาวดูบนฟ้าด้วยนะ
เฮ้ยไอ้นี่กูลงแล้ว
ตรงไหน
Quadra
ใต้สะพาน
เฮ้ยสะพานมา
kill.
สองตัว
โอเคมันเล่นได้นี่บ้านข้างล่างมันไม่ดันขึ้นมาหรอกมึงกดให้มันอยู่ใต้สะพานไว้พอ แม็กขวาบ้านข้างล่างเรามีวะ
ไอ้อีกตัวขึ้นป้อม
ผมดูอยู่ผมยิงอยู่
เปิดเปิดโดนได้ปะ
เอ้ยป้อมหัวแตก
เปิดเปิดโดนมาฝั่งขวาหน่อย
โง่ระวังนะไหม
ป้อมเปิดไอ้ยโดนเปิดไปแล้วอยู่ใต้สะพานสามตัวบนป้อมดาวอยู่นะ
เอ้ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ มันก็จะไปตีกัน
บนป้อมดาวอยู่นะ
มันก็จะไปตีกันบ้านข้างล่างอ่ะโดนสามสิบสองมันตีกันมันตีกันเพื่อนมันตีกัน
เฮ้ยมันชนกันมันชนกัน
ไอ้แม็กขวาขวายิงได้แม็กดาว
ห้องน้ำจะออกฮัลโหล
Dominating.
ตายห้องน้ำแตก
มีอีกมีอีกห้องน้ำมีอีกสองตัวทำไมคนเหลือเยอะจังวะไอ้เหี้ยสิบสองตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวข้างล่างเนี่ยเยอะแล้วก็ซ้ายสามตัวซ้ายสะพานสามตัวยิงมาแล้วดาวหนึ่ง ฮัลโหลชุบกันอยู่
ไม่แต่ขวาได้นี่
จะตายฮัลโหลมายิงหน่อย
กำลังไปโม่กำลังไป
มันดาววงว่ะ โอ้โดนลัดว่ะเฮ้ยปาระเบิดหน่อยดิปาระเบิดหน่อยดิ
มัน
เฮ้ยพี่เดช
ไป
อยู่หลัง
เฮ้ยพี่เดช
อยู่ไปอยู่
ไอ้วอลเนี่ย
หลังมีนะพี่เดชไอ้ตรงห้องน้ำอ่ะโอ้โหแม่ง
แม็กมันตายอะไรวะ
ห้องน้ำไอ้ห้องน้ำหลัง
เคลียร์ตรงนี้ก่อน
ดาวดาวดาว
มีห้องน้ำ
ดาวดาวดาว
ดาวดาว
ขวามี
ดาวดาวดาว
อีกตัวอีกตัว
สวย
อีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยจะดาวจะดาว
สี่สิบ
ไปกูจุ๊บให้
เอาหน่อย
สี่สิบ
กูจุ๊บให้กูจุ๊บให้กู
ดิฮัลโหลชุบได้ชุบได้
ตาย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 
จุ๊บให้
ไอพี่รอห้องน้ำ
จุบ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 
สวยสวยสวย
ขึ้นมานะรอ
เหลือ
ตั้งเอา
ห้องน้ำขึ้นมา
สาม
ไว้ข้างหลัง
ข้างหลังนะ
เหลือสี่สามเหลือสี่สาม
เจเหลือเล่นขวาให้เหลือเล่นขวาให้
น่ะพี่โม่ห้องน้ำมีห้องน้ำขวาเห็นปะน้ำขวา
เคเค
ยาวก่อนนะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะ
ไกลๆเลย
อยู่ห้องน้ำข้างล่างเนี่ยมีมีมี
นี่ถ้ามีเหรียญก็เนียนชุบได้แล้วเนี่ย
กูมีสามร้อยอะฮัลโหลใครมีปะ
ไม่มีไม่มี สามร้อยมีสามร้อยเอาเมาเมาเมาด่วนๆลุงไปดูขวานะลุงไปดูขวา
มาหน่อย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  เออเออเออเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวให้พี่ปุ๊กดูห้องน้ำนี้ก่อนก็ได้เนี่ยพี่ปุ๊กดูให้อยู่
พุกมีระเบิดเหลือป่ะเพื่อนรอเซตเลย
ชุบเลยกูชุบเอง มันขึ้นมาแน่ไอ้เหี้ยมึงดูเลยนะกูชุบก่อน
แล้วก็พี่โม่ต้องระวังขวาด้วยนะ
เออตั้งไอ้บอลแล้ว
เออ
พุกใจเย็นเก็บไว้ไม่มันดันมาชิดตัวหนึ่งแล้ว ห้าสิบ
ให้มีคนอยู่ขวานอกด้วย
ดาวตัวหลังดาว
สวยปุ๊ก
ป่ะ
เฮ้ยตัวมาชิดเอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขวาหลังมาอีกไอ้เหี้ย
แม่งโคตรเนียนโหลเอาตรงนี้ดิตัวนี้ดิ
สองตัว
ตัวหลังมาดาวตัวหลังมาดาวไอ้เหี้ยโคตรเนียนเลย
ให้มีคนอยู่ในบ้านเราแล้วฮัลโหลมีคนอยู่ในบ้านเราแล้ว
ไม่ใช่
กลับกลับมาเคลียร์ในรูได้ป่ะโม่เคลียร์ในรูได้ป่ะโม่
ใช่มันดันขึ้นมาชิดแล้ว
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็นเด็ดบุ๊
เอาออกมาเล่นกับกูงั้นน่ะถ้าไม่เคลียร์มันอยู่รูบ้านเราระวังตรงแถวตู้แรก
ปืนก่อนเอาปืนก่อน
ตัวเศษตัวเศษตัวเศษข้างล่างนี่มีตัวหนึ่งเด็ดบูรอรอใจเย็นในบ้านน่ะตัวเดียว
มีตัวนึง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงแถวตู้แรกใช่ปะ
โง่ระวังหลัง
เนี่ยเหลือลงกูตัวนึงเนี่ยหลังไอ้วอเอ้ยหลังหินเนี่ย
ใต้เตียงผมตัวหนึ่ง
โอ้ระวังที่วิ่งไปเงี้ย
หน้ากูเนี่ยตัวนึง อยู่หน้ากูเนี่ยหลังหินเลย
เคลียร์รอรอเคลียร์รอเคลียร์เด็ดหน้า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 โมโม่
ยังอยู่นอกวง
ปาดเลยโม ถอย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 ไปถอยไปโมซ้ายซ้ายซ้ายโม ถอยไปเลยเพื่อให้โมให้เพื่อนยิงโมโม
ไหนวะมันตายวงปะ มันตายวงปะ
มามาอยู่หน้ากูเนี่ย
ไม่ไม่
ทำยิงไม่ได้เลยว่ะเพื่อนมันโคโน่ตายตายตายเลยตายเลย
สวย
สวย
เหลือรู้
Unstoppable.
ใต้เตียงใต้เตียงสองตัว
เหลือรู้สองตัวหรือเปล่า
รูบ้าน
ไม่มีไอ้
อืมทางนั้น
เราอะ
วอนะ
สองตัว
ในรูบ้านเราอะไอ้วอลกูศูนย์เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
มีเหรียญปะวะโมโม
ศูนย์ว่ะเพื่อน
ไอ้ในซ้าย
เล่นเลยไอ้สัตว์ไอ้ซ้ายซ้ายเด็ดเฮ้ยเจ็บโอ้โห
อุ้ยโอ้โหโดนเม็ดเดียวเลยโอ้เหลี่ยมซ้ายเฮ้ยเอ้ยให้ยิงมันได้นะเว้ยห้าสิบแล้วนะเว้ยห้าสิบแล้วมันมีแค่อยู่
เอาเดี๋ยวดิ
เอ็ม พี ห้า มีแค่ เอ็ม พี ห้า มีแค่ เอ็ม พี ห้า โม่ ไหวเพื่อนเอ้า
พี่โม่ยิงได้ปะแม่งเป็นโคโน่ไอ้เหี้ยพี่โม่ดิ
สวยเหลือใต้ตีนตัวเดียว
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
พี่โม่ชุบเนี่ยชุบได้เนี่ยชุบได้
คันมาคันมาพันยา
ไอ้วอดิ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใต้ตีนเหลือใต้ตีนตัวเดียว
ลงไป
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายรัวพี่โม่
ซ้ายซ้ายซ้าย
มันมามันมามันมา มันอยู่ในรูอ่ะมันอยู่ในรูไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพันยาไปพันยาไปแม็กดักขวาไว้
แป๊บนึงขอพันยาก่อนขอพันยาก่อน
มันอยู่ในรูอ่ะข้างบนรูบนรูบนไม่ต้องรีบแชมป์แชมป์เกมเนี้ย
กูวนอยู่นะ
วงออกขวานะเนี่ย
น่าจะอยู่ข้างล่างแล้วว่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่เชื่อกูดิ ไปเล่นตรงหลัง airdrop ไม่ได้นะไว้โม่เออเนี่ยอยู่รูขวาล่าง
เฮ้ยซองชาร์จโหล
โดดใส่เลยโม่โดดใส่เลยโดนหกสิบแล้วสวย
หกสิบ สวย
ไอสัตว์
อะไรวะเนี่ย
เลย
โอ้ยมือ snipe แม่งเล่นเก่งชิบหายเลย
ทำไมคนเยอะจังวะ
ฮะ
เอ้า
สวยสวยสวยสัตว์
เยี่ยมือ